ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านภายในหมู่บ้านวิลล่าหนึ่งหมู่ที่หกตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีว่าชาวบ้านต้องทนใช้น้ำประปาสีเหลืองสีดำขุ่นมานานหลายปีล่าสุดน้ำประปายังมาเป็นสีเหลืองขุ่นอีกทำให้ใช้งานไม่ได้ซึ่งชาวบ้านได้แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ประปาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วแต่ยังคงไร้การแก้ไขด้านนางสาวธิดาพรดิกซาอายุ สี่สิบห้า ปีชาวบ้านเปิดเผยว่าตนเองอยู่ที่หมู่บ้านนี้มาสองปีแล้วน้ำประปาก็มีเศษดินบ้างน้ำเป็นสีดำสีเหลืองบ้างบางทีก็เปิดทิ้งไว้ทั้งวันก็ยังเป็นสีดำและยิ่งช่วงที่น้ำเป็นสีเหลืองขุ่นรวมถึงเศษดินปนมาด้วยตนเองไม่รู้ว่าเพราะอะไรเวลาที่น้ำประปาเป็นแบบนี้จะไม่สามารถใช้ทำอะไรได้เลยทั้งที่เคยร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วหลายครั้งต่อหลายครั้งก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่มีการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมทั้งนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านอยากจะขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ช่วยมาแก้ไขปัญหาให้ด้วย
น้ำมันมีดินไงป้า มันมากับน้ำ เนี่ยเห็นไหมพี่มันเป็นเหมือนเศษไอ
แป๊บเดียวเองนะเนี่ย
ใช่ ไม่ถึงนาทีเลย
น้ำนี่เป็นมานานหรือยังคะที่มีทั้งดิน
เป็นมานานแล้วค่ะ เป็นมานานมาก
อืม
ประมาณกี่ปีแล้วคะพี่
ช่วงสองปีนี้นะหนักหน่อย
สองปีหนักอ๋อ
สองสองปีนี้หนักหน่อย
มีกลิ่นมีอะไร
แดง มีกลิ่นเป็นสีดำเปิดออกมาทั้งวันเปิดทิ้งไว้ก็ยังเป็นสีดำอย่างเงี้ย
อืมอันนี้คือเบาลงแล้วใช่ไหมคะพี่
ตอนนี้เบาแล้ว นี่คือถือสภาพแทบปกติแล้ว <laughs> แทบจะปกติแล้วใช่
อืม แล้ว ถ้าอย่างเงี้ย มันเป็นบ่อยไหมคือที่ว่าแดงดำอย่างเงี้ย
ช่วงแรกไม่บ่อยนะ มาช่วงหลังที่ พี่ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะแบบหมู่บ้านเพิ่มขึ้น ที่เขาต้องขยายท่อน้ำหรือว่า ไม่รู้เพราะอะไร แต่ช่วงนี้เป็นบ่อยมาก
หรือว่าเป็น
ช่วงปีนี้แทบทั้งปี
อาทิตย์ละครั้งได้
แทบทั้งปี
โอ้
บางทีน้ำจะหยุดหยุดเฉยๆโดยที่ไม่ได้แจ้งชาวบ้าน เพราะพี่ก็อยู่ในเพจของการประปาเนาะ ไม่มี
อืมก็คือเวลา เป็นทีหนึ่งนี่น้ำใช้ไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช้ไม่ได้เลยใช่ เครื่องซักผ้าไม่ต้องเปิดห้ามเปิด
อ๋อ อืม
มีอาการแพ้มีอาการอะไรไหมคะพี่
คันคันปกติบางที่ต้องไปได้หาซื้อสบู่มาใช้กันทั้งหมดอะทุกคน
อืม